สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องยายวันพาส่องเลขด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาของเอ็ดแพนแพนพารวยมาฝากแล้วก็ของสาวสวนแตงเนาะค่ะพี่น้องค่ะแพนแพนพารวยนี่ก็หลุดไป2งวด3งวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอให้งวดนี้มา แบบตรงๆบ่ต้องกลับเด้อค่ะ เลขตารางของแอดแพนแพนนี่ก็บ่หลายตัวค่ะงวดนี้ เลข มา0มา8มา2จับ3ตัวได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ208 802 0802 2882ค่ะพี่น้อง จัดไปเลยค่ะถือว่าเด็ดค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนเลขสิ ปิดเลขสิอันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เลขมีแค่3ตัวค่ะ ถือว่าเลขบ่หลายตัวค่ะมา3ตัวนี่ก็คือว่าเด็ดค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะเว้าดูๆเว้าบ่อยๆมันจังบ่ผิดกฎเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นของสาวสวนแตงสาวสวนแตง มาให้ชุดเต็มและชุดตัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใบสีขาวกับใบสีน้ำเงินงวดที่แล้วนี่เข้า8558เด้อค่ะสาวสวนแตง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสาวสวนแตงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาวสวนแตงนี่ก็แม่นเขาดูเขาบ่อยเขา แบบตรงๆแล้วก็มีค่ะพี่น้องค่ะ3ตัวก็เคยเข้าค่ะพี่น้องค่ะชุดนี้อาจสิหลายตัวในจักหน่อย อีกใบหนึ่งนะชุดตัดนี่มีอยู่3หางค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะงวดประจำวันที่2เดือน5ปี65เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขได้เด็ดเลขได้แม่นกสิสรรหามาบอกมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆคือเก่าแล้วค่ะ ตัวใดมันบ่เข้ากะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อถ้าตัวใดมันเข้ากะ สิเอามาฝากอีกรอบนึงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะชุดตัดเพิ่น23 27แล้วก็29ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อจ้าคลิปนี้เอามาให้เบิ่ง3ใบเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาวสวนแตงมาให้เบิ่งทั้งชุดเต็มชุดตัดแล้วก็แอดแพนแพนแอดแพนแพนในชุด3ตัวยังไม่ได้ลงนะคะ อดใจรออีกนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเนี่ยละค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า